คุณรู้ไหมว่าภาคเหนือของไทย มีวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนต้องไปกราบให้ได้สักครั้งในชีวิต วันนี้เราจะพาไป 6 จังหวัด 6 วัดที่ขึ้นชื่อเรื่องเสริมสิริมงคลที่สุด วัดที่ 1 เชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร เริ่มที่เชียงใหม่ ถ้าไม่ได้ขึ้นดอยสุเทพก็เหมือนมาไม่ถึง วัดพระธาตุดอยสุเทพคือศูนย์รวมศรัทธาของชาวล้านนา ใครได้มากราบถือว่าเป็นสิริมงคลสูงสุด วัดที่ 2 ลำปาง วัดพระธาตุลำปางหลวง พระธาตุประจำปีฉลู และยังมีสิ่งมหัศจรรย์อย่างเงาพระธาตุกลับหัว ที่ทุกคนต้องไปเห็นด้วยตาตัวเอง วัดที่ 3 เชียงราย วัดพระธาตุดอยตุง เชียงราย วัดพระธาตุดอยตุง พระธาตุเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง เชื่อว่าการกราบสักการะจะช่วยให้ชีวิตมั่นคง ครอบครัวอบอุ่น ร่มเย็นเป็นสุข วัดที่ 4 ที่น่าน ต้องวัดภูมินทร์วัดเดียวในไทยที่โบสถ์กับวิหารเป็นอาคารเดียวกัน โดดเด่นด้วยภาพกระซิบรักบรรลือโลกที่ใครก็อยากไปชมสักครั้ง วัดที่ 5 ที่พะเยา วัดศรีคมคำ ประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในล้านนา ใครไปถึงเมืองพะเยาต้องไม่พลาด และปิดท้ายที่แพร่ วัดพระธาตุช่อแฮ พระธาตุประจำปีขาน เชื่อว่าหากได้กราบไหว้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองและปลอดภัย นี่คือ 6 วัดดังในภาคเหนือที่คนต้องไปสักการะสักครั้ง แล้วคุณล่ะเคยไปกราบวัดไหนแล้วบ้าง